ทุกคนเรามาเอาสิ่งนี้กัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปเอา สิ่งนี้ มันก็คล้ายๆเกาะโล่อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีสถานะ เพิ่มเลือดแบบว่า มีเลือดเหมือนมีเลือดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลอดค่ะ ก่อนอื่นให้เราเปลี่ยนเป็นชุดคนท้องก่อน ให้เลื่อนลงมาเลยนะ นี่มันจะอยู่แถวเบบี้นะคะ อันนี้เลย เสร็จแล้วให้กดคำว่าเมนู เลื่อนลงมาค่ะ มันจะมี2ยากุซ่านะ ให้กดยากุซ่าโมโม กุมินะ เสร็จแล้วบินขึ้นมา เราก็จะเจอ คนชุดชมพูคนนี้ แล้วกดตรงนี้ เราก็จะจัดการตัวบอสก่อนเลยนะคะ อุ้ยตึกพัง เสร็จแล้วนี่ไง เป็นโล่อันนี้เมื่อกี้นะคะ มันก็จะขึ้น achievement เมื่อกี้นะ เมื่อจัดการตัวบอสได้แล้วมันก็จะมีทางเข้ายากุซ่าโมโมตรงนี้นะคะ นี่ ทุกคนก็ลองเข้าไปสำรวจกันดูนะ ข้างในอันตรายมากเลย อย่าใส่ชุดปกติเข้าไปนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย นี่พอเราเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวอื่นนะคะ เช่นชุดนักเรียนนะ เป็นชุดธรรมดาอะไรนี้นะคะ ทุกคนลองสังเกตตรงหลอดเลือดปกติค่ะ มันก็จะมีสีเขียวเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ นี่ สีเขียวเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เราสามารถทำอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นตอนกลางคืนก่อนนะคะ นี่เราก็จะบินไปที่โรงเรียน ชั้นน่าจะอยู่ชั้น3นะผี อ๋อนี่ไง นี่นะคะ หลอดเลือดเราช่วงแรกมันก็จะยังไม่ลดนะ แต่ว่าถ้าตีต่อไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าผีตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ หลอดเลือดมันก็จะลดนะ นี่มันเริ่มลดแล้วนะคะ ถ้าเรามาโรงพยาบาล ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันอาจจะพังก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เรากดฮิว นี่มันก็จะฮิวหลอดเลือดสีเขียวไปด้วย เหมือนกับว่าหลอดเลือดสีเขียวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเราไปแล้ว ก็มีประมาณนี้ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย